ไม่อยู่บ้านหลายวันนะครับ กลับมาอีกทีเป็ดที่เลี้ยงไว้หายไปหนึ่งตัว
รอดูกันนะครับว่าภารกิจตามล่าหาเป็ดของพวกเราเนี่ยจะสำเร็จหรือเปล่า
ตอนที่กำลังเอาข้าวสุกไปให้เนี่ยยังไม่รู้นะครับว่าเป็ดของตัวเองเนี่ยเหลือตัวเดียวพอเดินมาถึงบ่อที่3เนี่ยก็รู้สึกแปลกๆแล้วนะครับเพราะมีเฉพาะเจ้า
พอ
MK เราก็ไม่ได้ตกใจอะไรมากนะครับเพราะบางทีเป็ดตัวที่2เนี่ยก็จะออกไปเดินใกล้ๆแถวๆนี้พักหนึ่งเนี่ยก็คงจะกลับมาแล้วก็มาลอยน้ำเล่นกับ
เค สัก
MK เหมือนเดิมทำงานรอไปสักพักใหญ่หนึ่งนะครับมองซ้ายมองขวาเนี่ยเป็ดของเราเนี่ยก็ยังไม่ยอมกลับมาตอนนี้เป็ดของเราที่เหลืออยู่เนี่ยก็ขึ้นมาบนบกแล้วนะครับมองซ้ายมองขวาเหมือนเราเลย
ตอน
แต่ก็มองหาคู่ตัวเองไม่เจอเหมือนกันเห็นเจ้า
ยิ่ง
MK ขึ้นมาแล้วทำท่าทีร้อนรนแบบนี้นะครับเราที่เป็นคนเลี้ยงเนี่ยก็ต้องรีบทำงานแล้วก็รีบออกตามหาให้ทันทีหาเท่าไหร่ก็ตามหาไม่เจอนะครับสงสัยจะต้องเรียกกำลังเสริมเจ้ากี้เนี่ยก็มาทันเวลาพอดีนะครับเจ้ากี้เนี่ยเป็นหมาพันธุ์อะไรก็ไม่รู้นะครับแต่รู้สึกว่าจะดมกลิ่นเก่งที่สุดในบ้านโคกหนองนาตอนนี้แรกที่เจ้ากี้ดมกลิ่นแล้วก็พาเรามาเนี่ยก็คือคูน้ำตรงบ้านน้องบาสก็น่าจะใช่นะครับเพราะเป็ดตัวที่2เนี่ยชอบหนีออกมาเล่นน้ำตรงนี้บ่อยๆแต่ก็ยังไม่เจอเป็ดตัวที่เราตามหานะครับตอนนี้เจ้ากี้เนี่ยก็ลองดมกลิ่นใหม่แล้วก็พาเราเดินไปอีกจุดหนึ่งดูจากสีหน้าแล้วเหมือนจะเจออะไรเข้าแล้วนะครับตอนนี้เจ้ากี้เนี่ยก็พาเราตรงดิ่งไปที่คูน้ำปลาคาร์ฟทันทีเป็นจุดหนึ่งที่เป็ดตัวที่2ของเราเนี่ยชอบมาให้อาหารปลาคาร์ฟเหมือนกันจะเจออะไรแล้วนะครับตอนนี้เจ้ากี้เนี่ยเร่งฝีเท้าเต็มที่เลยท้ายเจ้ากี้เนี่ยก็สามารถตามหาเจอเป็ดสีขาวจนได้นะครับแต่เป็นเจ้า
ตาม และ จุด และ ก็เป็น เหมือน และสุด
MK จะบอกกับเจ้ากี้มากๆเลยนะครับว่าเป็ดตัวสีขาวที่ให้ตามหาเนี่ยไม่ใช่ตัวนี้
อยาก งาน
ของเราเนี่ยก็ล้มเหลวไปอีกแล้วนะครับเดี๋ยวรอลุ้นกันว่าพรุ่งนี้เช้าเนี่ยเป็ดตัวที่2จะกลับมาที่บ้านโคกหนองนาของเราหรือเปล่า